คลิปนี้นะครับพี่จะมาสอนการแยกตัวประกอบของจำนวนนับ เป็นเรื่องที่น้องๆหลายคนเนี่ยมักจะทำกันผิด เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนว่าการแยกตัวประกอบเนี่ยมันคืออะไรกัน การแยกตัวประกอบก็คือการเขียนให้อยู่ในรูปของผลคูณของจำนวนเฉพาะนั่นเอง คือพูดง่ายๆ เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาบอกให้เราแยกตัวประกอบ มันก็คือการเขียนให้อยู่ในรูปของผลคูณ ก็คือตัวเลขที่จับมาคูณกันนะครับ แต่ตัวเลขที่คูณกันเหล่านั้นน่ะ มันจะต้องเป็นจำนวนเฉพาะนั่นเองนะครับ ลองดูตัวอย่างนะครับ เช่น จงแยกตัวประกอบของ สิบสอง แสดงว่าโจทย์ต้องการให้เราเอา สิบสอง เนี่ยเขียนใหม่ให้อยู่ในรูปผลคูณของจำนวนเฉพาะ น้องก็ต้องมาหาว่าจำนวนเฉพาะอะไรที่มันคูณกันได้ สิบสอง นะครับอ่ะวิธีการหาน้องก็เอา สิบสองอะครับไปตั้งแล้วก็หารสั้นเลยครับ ใช้การหารสั้นเนี่ยจะช่วยเรามองได้ง่ายขึ้น เพราะนั้นตัวแรกที่หารได้ก็คือเลขสองครับ เวลาหารให้น้องเอาจำนวนเฉพาะมาหารนะครับสองหารสิบสองได้หกอะไรหารหกได้อีกก็สองน้องก็ไล่ไปนี้ไปเรื่อยๆ สุดท้ายก็เป็นเลขสามใช่ไหมครับ มันก็จะเขียนได้อยู่รูปของสองคูณสองแล้วก็คูณสามนั่นเอง ถ้าน้องอยากจะจัดรูปให้มันสวยงามยิ่งขึ้นนะครับสองคูณสองเนี่ยมันก็คือสองยกกำลังสองแล้วก็คูณกับสามนั่นเองครับ เห็นไหมครับว่าวิธีการแยกตัวประกอบไม่ได้ยากเลย อยากให้น้องเข้าใจว่าการแยกตัวประกอบคือการเขียนให้อยู่ในรูปของจำนวนเฉพาะนั่นเอง ให้ข้อสังเกตไว้นิดนึงนะครับ บอกเลยว่าถ้าเขียนแบบนี้ไม่ถูกนะครับ ไม่ใช่การแยกตัวประกอบ เพราะอะไร เพราะเลขหนึ่งของเราไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะครับ หลายๆคนโดนหลอกด้วยเลขหนึ่งนะ เพราะนั้นตรงนี้ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับน้องๆคนไหนนะครับที่ฟังคลิปนี้เข้าใจแล้วนะครับพี่มีให้เราลองทำดูด้วยนะครับ จงแยกตัวประกอบของ สี่ร้อยยี่สิบ น้องคนไหนทำได้ได้คำตอบอะไรนะครับ เม้นเอาไว้ในข้อความได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ